ให้คุณแบงค์เล่นพระเดี๋ยวบัสเล่น เล่นโซเยอร์แล้วกัน
ก็เยอะเลยเออ
Defend เล่นอะไรเดีย
ฮันโซเลยฮะ
ฮันโซ
ยิงอยู่หลังโล่ผม
เดี๋ยวเรา defend ไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวโล่จะแตกก็บอกให้ถอยเอง
เออ defense แหละเนี่ย defense นี่แหละเอาแบบแม่งเอาป้อมสักตัวนึงก็ได้นะ
เอาแบบมันมั่ง
พวงเล่นเลยเอ้ย
เราต้องลองเปลี่ยนวิธี
ต่อเล่นเลย
ถ้าวิธีนี้เราฝึกได้ฝึกผ่านมันก็ไอเนี่ยมันไปใช้บุกได้เหมือนกัน
อืม เอางั้นเล่นเหรอ
เนี่ยกวงเล่นเอ้ยต่อเล่นต่อเล่นป้อมแล้วโอเคแล้ว ต่อเล่นป้อมโหดอะ
ป้อมเดียวก็อยู่แล้วอะไรประมาณนั้น
เวลาบุก เวลาบุกก็บุกเป็นเป็นหน้ากระดานเงี้ย ได้อยู่อะ อยู่เราไม่เคยบุกเป็นหน้ากระดานอย่างเงี้ยเลยเลย แบบเลนหาแล้วก็ยิงยิงยิงข้างหลัง
ส่วนใหญ่ก็เนี่ยหน้ากระดานหนึ่งอันแล้วข้างหน้าก็บู๊กันอยู่อะ <laughs> มีหน้ากระดานทำไมไม่รู้
อืม มีหน้ากระดานแล้วก็เหลือเหลือหลังหมดที่เหลือ
อยู่วิ่งอยู่ขี่หน้ากระดานกันหมดเลยวิ่งเลยกระดานเลย
It's my privilege to lead you into battle.
วิ่งเลย กระดาษ
มาพี่ว่าตรงไหนแม่ง โดนเยอะ damage จะไปว่ะถอยมาเยอะแถวเนี้ยกำลังดีเลยเออ ให้แม่งให้แม่งออกมารับ damage หน่อย
ระวังโดนหลอยหลังนะเว้ยตรงนี้มันเข้าได้หลายทาง
โอ้โห
มีข้างบนตัวหนึ่งนะฮะ
ฟาลา
ตัวอะไรวะ
ไม่เห็นเลย
มึงเกิดมึงเกิดแล้วบุกมึง
ฟาลา
มาแล้วเลนหาดโอ้โหเหมือนเดิมเลยมาเซตเดิมเลยพี่เอ้ย
ตายแน่
ต้องมาเซตเดิมเลย
เล่นหาท่า
โอ้โหเลนหา
เล่น
ต้องมาเซต
สองตัว
หา
แม่ง
เฮ้ยเอ้ย
เดิมเลย
สอง
ตัวเลยหาเอ้ย
เลนหาสองตัว
อือหือ
เฮ้ยเฮ้ยบัชชันบัชชันไม้ไม้ถอยมาเลยถอยมาเลยไม้ไม้ไม่ไหวบัชชัน
โอ้โหนี่เกาะกูเหรอเนี่ยไม่ถึงห้าวิ
ถอยมาถอยมา ถอยมาถอยมา
อย่ามีเลย เจองี้เซ็งว่ะ ใครก็ได้ครับเอาบัตชั่นมาลงตรงเนี้ยมาอยู่ตรงเนี้ย
ได้อยู่ได้อยู่
อย่าหลุดไปพี่บัสเดี๋ยวตาย
บัชชันจะตายแล้วบัชชันจะตายแล้วเมื่อกี้เมื่อกี้พี่ยิงจะตายแล้ว โอ้โหแม่งมีฮิวบัชชันอีก
อ้า
เอาฟารายิงฟรีวะ
โอ้โห
มามาเอาฮิวที่บาร์ได้นะ อุ้ยเฮีย
เฮ้ยแม่งทุบ
บัชชั่น
เอ้ย เต็มหน้าเลยครับ
โอ
เองก็ไวเกิ้
ยโดน
นไอ้เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันตีพิมจะมาแล้วอันตีพิมจะมาแล้ว
ฟารายิงฟรี
เตรียมเตรียมเตรียม โอ้ย
มาแล้วพิมยิงอะนะ
โอ้ยโอ้ย
มันไม่กางโล่เว้ย
ยิงเลยพิมพ์ ยิงไปเลยทะลุไปเลยช่างหัวกะโหลไหม
เอาให้มันโดนบัชชั่น โอ้
เออเห็น ป่ะ
แบบเงียบ
บอกแล้ว
โคตรสะใจอะ
แมปเงียบ
บอกแล้วเสียวสวย
แบบเงียบไอ้สัตว์แบบเงียบแบบเงียบแบบเงียบทีมคิวดิ
แมปเงียบ
โอ้ย
ไอ้เหี้ย
เรียบเรียบเรียบ
ไม่ทีมคิวอ่ะ
ฟาราหายอ่ะ
มันจบแล้วมันจบแล้วไอ้พวก
แมปที่เงียบก็คือเป็น
ฟลายอยู่ข้างบนค่ะ
เหี้ย
ป่าช้า
บอกแล้วฮันโซฮันโซ เออ
มันเก็บ damage ได้เร็วไง
เอา ระวังฮะ ยิงมันไปฮะ ฟาร่าไม่มีทางรอดมาจากนี่หรอก
ตาย ฟาราตาย
โล่แตกแล้วแล้วเดี๋ยวรอพักก่อน
ยิงอัดโล่มันอ่ะยิงอัดโล่มันเหมือนกันยิงอัดโล่มันยิงยิงอัดไปเลยช่างหัวแม่งอ่ะเอ้ยอาร์ถอยมาหน่อยถอยมาหน่อย
รอโล่ก่อน
ฝากยิงเอ้ยไม่ใช่อาร์
ขอขย้อน
เอาดิเอาดิเฮ
เออ้
ยโดนอีกโดน
อาร์ตอยากอ่ะ
เนี่ยแม่งแม่ งหลบกัน
I am your shield
โอ้ยโดนโดนโอ้ยโดนฮุก
ฟาลา
โดนพินโดนพิน
โอ๊ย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 มันมันอ้อมหลังมา
อุ้ยโดนทุบ
โอ้
มาจากไหนวะเนี่ย
บ้านไหนวะ อ้อมมันอ้อมบ้านด้านซ้ายมาแน่เลย
ขอเลื่อนเลยครับ
เนียน
Not be defeated so easily.
ไม่เป็นไรฮะ ตั้งหลักใหม่
อืม เอาฮิวได้ นะ
แม็กเคฮะ
ไม้มัน มันอ้อมซ้ายนะเคลียร์
ตายไหม เฮ้ยติดอะไรวะ
ไม้ถอยมาเอาโลดได้ไอ้ถอยมาเอาเลือดได้
อ่าไปด้านซ้ายตัวค่ะ
มันไม่กล้าบุกนะดูดิมันไม่กล้าบุกเห็นปะ
แม่งจะเอาแม่งจะเอาบาชั่นฆ่าเราก่อนเว้ยดูนะ เราอะอย่ารับไม่โดนบาชั่นมาก็พออะคือถ้าโดนบาชั่นมาเมื่อไหร่ก็เสร็จเลย
ใช่ ระวัง ฟาเรียข้างบนเอ้ยฟาร่าข้างบนค่ะ อันติใกล้มาแล้วค่ะ
อืมเราก็แค่
อีกสิบเปอร์เซ็นต์
เราแค่อย่ารับหน้า รับหน้าเมื่อไหร่ก็โดนโดนบาชั่น
เฮ้ยบุปปี๊ดมา
รถมารถมารถถังมามาแล้ว
ผมไม่อยู่แล้วผมไม่อยู่แล้ว
รถถังมาครับ
โอ้ฟิวให้หมด
ไฮนูนก่อนไฮนูน
อี อีอีล้มล้มกวาด
วงแตก
ชั่นตายบาชั่นตาย
กวาดกวาด กวาด
กลับวงเดิมกลับวงเดิม
กวาดเที่ยงมาเหอะเฮ้ยเดี๋ยว
โอ้โหเมอร์ซี่แม่ง
ไม่เย็น
โอ้ยกูตาย
โอ๊ยโดนพิษหืม
อืม
เดี๋ยวแทงแล้วบายิงให้เกือบหมดแล้ว
แฮมเมอร์ดาว หมดกัน
โอ้ย
บายิงให้เกือบหมดแล้วเหลือแทงแล้ว คุณแม็กอยู่ข้างหลังๆไว้ฮะ ระวังตาย
โอ้ยติดมาก แหลก
ทีมแม่งสูสีว่ะทีมมันก็มาเป็นทีม
อยู่ไหนบัชชั่นอยู่ฝั่งซ้ายเหรอะคะ
อืมใช่
โอเค เห็นละ
เผาเรามีเผา ไม่ต้อง
เอาไงดี เดี๋ยวพิมพ์ยิงมังกรให้
ยกกำลังโหมครับผม
เฮ้ยระวังระวังระวังบาชั่นแม่งตั้ง
ไม่ได้แดกกูหรอก ไม่ได้แดกกูระวังพี่นัท ไอ้โลแตกแล้วแตก
สวย
กันจะไม่ไหวแล้วเนี่ยไอ้พวกหา ขอฮิวนะฮะ
ยืนอย่างนั้น ยืนเป็นเส้นตรงแบบนั้นตายสิคะบอกไว้ก่อน
ฟาลา
มีฮิวลิง
ฮิวแล้วฮิวแล้วไหมอ้าวไปไหนละ ข้างหลังข้างหลังไม้ไม้ข้างหลังยิงฟรีตัวอะไรก็ไม่รู้
ข้างหลังอะไรวะ ตัวอะไรวะดีว่าเหรอ
สามสิบวิ
อื้อหือ
บุกมาสิ บุกมาเร็วมาดุม
เลือดจะหมด
เดินผ่านเดินผ่านอยากได้แต้มอยากได้แต้มบอก
โอ้ย
อ่ะ
มีมังกร
เฮ้ยแม่งเพิ่ม damage ให้บาชั่นด้วยอะ
ระวังฟาราข้างบนด้วยนะคะ
ฮิวหน่อยฮะฮิวหน่อย
โอ้โหฟาราโหดมาก ล่วง
ฮิวเองนะไม่ต้องแล้ว เข้าไม่ได้แล้ว
มึงจะไม่เข้าจริงๆเหรอ
ชิบหายละ
ไฮนูนไฮนูน
ไฮนูนไฮนูน
กันไว้กันไว้ไหม
พยายามกันให้อยู่
หลบกัน
เออสวย
มึงจะไม่เข้ากันจริงๆเหรอเนี่ย
ไม่ได้เข้าหรอกไม่เข้าหรอก
กวาดเนี่ย
จบจบจบแล้ว
สวยงามค่ะตานี้
จะไม่เข้ากันจริงๆใช่ไหม
มังกรกูโดนตัวหนึ่งด้วย
เหี้ย
ทีมเราก็เล่นแบบนี้ได้เหมือนกันนะเว้ยโหดเลยดูดิ เราเล่นกันป่า
ใช้เล่นหาแค่ตัว
หันตัวสองตัว
เถื่อนใช่ไหม
เดียวด้วย
นี
เออเล่นหาตัวเดียวแล้วกัน่
เอ๊ะเอาดิ
นี่แบบพิมพ์ อ๋อแล้วพี่ไม่ต้องรอแม่งกลางโล่หรอกใส่เลยยับ
โอ้โหชัด
รอมันกลางโล่
มอง
ขนาดนี้โอ้โห
มาทะลุอยู่แล้ว
คำนวณคำนวณและยิงคำนวณและยิง
ทะลุโล่อยู่แล้ว
ชัดขนาดนี้
หมด
เอส ดี มาก ความเรียบ
ยิงอย่างเนียนๆ
ล่วงอะ
โอ้โห
เล็งเล็ง
I am your shield โอ้มันปันใจว่ะ
โอ้ย
เมื่อกี้ได้ trophy เลยกันจนได้ trophy
<laughs>